สวัสดีครับผมพบกับ Channel devgenproject นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขหรือ update ข้อมูลเข้าสู่ Database นะครับ ต่อจาก EP ที่ 3 นะครับ ที่ทำการ insert ข้อมูลเข้าสู่ Database แล้วนะครับ ต่อไปคือการที่เราจะต้องมาทำการแก้ไขนะครับ ครับผมขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการเปิดโปรแกรม XAMPP เหมือนเดิมนะครับ ก็มี Apache และก็ MySQL นะครับ ให้ start 2 ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการเปิด localhost นะครับ แล้วก็ slash folder ของเรานะครับ เข้ามาที่ตัวตารางของเราก่อนนะครับ ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ ใน EP ที่ 1 นะครับ EP ที่ 1 กับ EP ที่ 2 นะครับ โทษทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการสร้างไฟล์ขึ้นมา 1 ไฟล์นะครับ ในโฟลเดอร์ admin นะครับ ให้เราทำการสร้างไฟล์ edit ขึ้นมานะครับ เป็นชื่อ edit_admin นะครับ ของที่ผมสร้างนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราทำการเพิ่มเมนูนะครับ เมนู edit นะครับ หรือว่าปุ่มกด edit ไปเพื่อไปแก้ไขนะครับ ให้เราทำการเปิด tag th นะครับ ก็ปิด tag th นะครับ แล้วก็ใส่ข้างในเป็นเมนูแล้วกันนะครับผม แล้วก็ใน for each นะครับ ให้เราใส่ tag th เพิ่มไปในหน้าตารางนะครับ แล้วก็ใส่แท็ก a href ไปนะครับ ปิดแท็กนะครับ ให้เราใส่ลิงก์ไปที่ edit_admin เลยนะครับ ก็ใส่ชื่อไฟล์ edit_admin ไปนะครับ .php ครับผม แล้วเราก็จะทำการส่ง id ของแต่ละแถวไปด้วยนะครับ แต่ละแถวตัวนี้นะครับ เป็นแถวแนวนอนนะครับ ในหนึ่งแถวเราจะส่ง id ไปเป็นของมันนะครับ ก็คือส่งตัว id ของมันไปนะครับ ให้เราทำการใส่ตัว question mark นะครับ แล้วก็ใส่ตัวแปรค่า get นะครับ id นะครับ เท่ากับเปิด echo นะครับ data dollar sign data เปิดปิด id นะครับ ก็คือ id ตัวนี้นะครับ จะได้มาจากหลังบ้านของเรานะครับ ก็หรือว่า database ของเรานั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็น id ตามตรงนี้ที่มีนะครับ id แต่ละตัวของมันนะครับ 1 2 3 4 5 6 นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการเช็คปุ่มของเราก่อนนะครับ ว่าสามารถส่งค่า id ไปได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ปุ่มยังไม่ขึ้นนะครับ ให้เราทำการใส่ข้อความปุ่มของเราเข้าไปก่อนนะครับ edit and update แล้วกันนะครับ เรามาลองเช็คกันดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการ get ค่า ID ของเราออกมานะครับ ให้เราเปิดแท็ก php ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ปิดแท็ก php นะครับ ให้เราทำการเขียน echo นะครับ แล้วก็ dollar sign underscore แล้วก็ get นะครับ แล้วก็ใส่ค่าข้างในเป็น id นะครับ จะได้เช็คก่อนนะครับว่ามี id ส่งค่าเข้ามาจริงหรือเปล่านะครับ ทำการ refresh หนึ่งทีครับผม ลองกดนะครับ ตัวแรกนะครับ ได้เป็น ID ที่ 1 นะครับ แถวที่ 1 นะครับ แนวนอนนะฮะ ส่วนแถวที่ 2 ได้เป็น ID ที่ 2 นะครับ ส่วนแถวที่ 4 เป็น ID ที่ 4 นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะได้ ID มาสู่หน้าของ edit admin แล้วนะครับ เราจะนำ ID มาทำอะไร ให้เราเปลี่ยนค่า dollar sign underscore get id นะครับ ให้ใส่ตัวแปรให้มันนะครับ เป็น id นะครับ เท่ากับ dollar sign underscore get id นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการ query ข้อมูลออกมานะครับ ก่อนจะ query นะครับ ให้เราไป copy นะครับ insert admin นะครับ หรือ form จากหน้า insert มาก่อนนะครับ เพื่อจะได้หน้า insert ที่เหมือนกับหน้า edit หรือหน้า edit เหมือนกับ insert ไปเลยนะครับ ให้เราทำการใส่ฟอร์มไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ชื่อ title ของเราเป็น edit นะครับ and update นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราได้มาแล้วเราจะเรียกข้อมูลของแต่จาก ID แต่ละอันยังไงนะครับ โดยการที่ว่าเรากดเข้าไป เดี๋ยวผมลองเซฟก่อนนะครับ เซฟ คลิกเข้ามานะครับ ในช่อง input พวกนี้นะครับ จะต้องมีข้อมูลของ ID ที่ 1 ซึ่งก็คือจะเป็น admin นะครับ username password เป็น admin นะครับ ส่วน first name เป็น name แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ admin นะครับ ควรจะต้องมีค่านี้มาแสดงนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าค่าเก่า หรือว่าสิ่งที่เรากรอกไปแล้วคืออะไรนะครับ เราก็จะทำการ query กันนะครับ ให้เปิดตัวแปรนะครับ dollar sign นะครับ sql ครับผม ไปหรือว่าถ้าจะให้ไวกว่านั้นนะครับ ให้เราไปทำการ copy หน้า list admin หรือว่า table ของเรามานะครับ ก๊อปมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้องทำการ where ค่า id ตรง select star from ของเรานะครับ หลังชื่อ table ของเรานะครับ ใส่ where เข้าไปนะครับ ให้ id นะครับ เท่ากับ dollar sign id นะครับ คือค่าตัวแปรที่เรา get ค่า id จากค่า id มานะครับ เป็นตัวแปร dollar sign id นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการเขียนเพิ่มนะครับ สร้างค่าตัวแปรนะครับ ก็คือผมจะใส่เป็น data แล้วกันนะครับ เท่ากับนะครับ mysqli นะครับ underscore นะครับ fetch นะครับ tch นะครับ fetch นะครับ underscore assoc นะครับ วงเล็บโค้งเปิดปิดนะครับ แล้วก็ให้เรานำตัวคำว่า query ที่เป็นอยู่ด้านบนนะครับ มาใส่นะครับ หรือว่าตัว mysqli underscore query มาใส่นะครับ พอใส่เสร็จนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปดูที่ช่อง input นะครับ ให้เราทำการเขียน value เข้าไปนะครับ ก็คือให้เราเขียนคำว่า value เท่ากับนะครับ เปิดแท็ก php นะครับ หรือ echo php แต่ผมจะใช้เป็นแท็กแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการใส่คำว่า data นะครับ แล้วก็เปิดปิดวงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วส่วนในวงเล็บสี่เหลี่ยมเราจะเอาอะไรมาใส่นะครับ เราก็ทำการไปดูที่ database ของเรานะครับ ซึ่งเราจะเรียกข้อมูล user นะครับสักครู่นะ เราก็ทำการ copy user มา แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ string แล้วก็ใส่เข้าไป ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องใส่ทั้งหมด 4 input นะครับ ก็ทำการ copy มาเลยครับ copy นะครับ ใส่ first name last name นะครับ แล้วก็ password โทษทีครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ทำการแก้ไขนะครับ ให้ตรงกับชื่อใน database ของเรา ชื่อในการเรียกนะครับ first name ครับผม last name ครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเช็คกันก่อนนะครับว่าสามารถแสดงค่ามาในช่อง input ของเราได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ทำการ refresh หน้าตอนนี้นะครับที่มันแจ้งนะครับของเราคือจะขาดตัว connect ไปนะครับ ซึ่งให้เราไปทำการ copy จากหน้า insert มาก็ได้นะครับ ก็คือ include connect ของเรานี่นะครับ มาใส่ด้านบนก่อนแท็กอื่นๆนะครับ หรือว่าตัวแปรอื่นๆนะครับ ให้เราใส่ include แล้วลองเช็คกันดูนะครับ ตอนนี้ข้อมูลของเรามาแล้วนะครับ เราก็จะลองไปดูหน้าอื่นกันบ้างนะฮะ ข้อมูลหน้าอื่นนะครับ เราก็จะลองแถวที่ 2 นะครับ จะต้องเป็น admin 1 2 3 นะครับ ตอนนี้ก็จะได้เป็น admin 1 2 3 นะครับสำหรับ ID ที่ 2 นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำกันต่อเลยนะครับ จะทำยังไงให้ข้อมูลถ้าเราแก้ไขเข้าไปนะครับ เป็น SSSD อย่างนี้นะครับ แล้วมีข้อมูลเข้าไปเก็บใน Database หรือว่า save เข้าไปเลยนะครับ ก็ทำการเขียน if ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ dollar isset นะครับ isset นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็ใส่ข้างในเป็น dollar sign post นะครับ dollar sign underscore post นะครับโทษทีครับ แล้วก็และนะฮะ ใส่ตกใจนะครับ ก็คือไม่เท่ากับนะครับ แล้วก็ empty นะครับ ค่าว่างคือไม่เท่ากับค่าว่างนะครับ ความหมายของมัน ให้เราใส่ dollar sign post เข้าไปด้านในนะครับ dollar sign underscore post แล้วก็วงเล็บเปิดปิดหลัง if นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปทำการ copy หน้า insert admin ก็ได้นะครับ ก็คือเราจะดึงค่าโพสต์มา หรือว่าเราจะเช็คก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูก่อนนะครับ ว่ามีค่าโพสต์เข้ามา print r นะครับ เท่ากับ underscore post นะครับ ปิด string นะครับ ลองไปเช็คกันดูว่าถ้าเรากรอกเพิ่มเข้าไปเราจะมีค่ามาเก็บไว้ใน array หรือเปล่านะครับ ผมจะใส่เป็นตัว d เข้าไปนะครับสัก 3 ตัว ลองเซฟครับ ตอนนี้ค่าก็จะเข้ามาขึ้นมาอยู่ที่ username นะครับ แล้วก็เป็น admin 123 แล้วก็มี ddd 3 ตัวนะครับ ก็คือตอนนี้มีข้อมูลโพสต์ส่งเข้ามาถูกต้องนะครับ เราก็จะทำการแปลงข้อมูลโพสต์พวกนี้นะครับ ให้เป็นตัวแปรเหมือนกับตอน insert เลยนะครับ เราไปทำการ copy มาก็ได้นะครับ แล้วก็มาแก้ไข ก็จะได้ข้อมูลตรงนี้มานะฮะ ตัวแปรของแต่ละช่องนะครับ ก็จะรับค่าเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการเขียน query นะครับ ก็คือให้เปิดตัวแปรมาก่อนนะครับ ผมจะเป็น sql_edit ก่อนนะครับ ตัวแรก เท่ากับนะครับ ปิด syntax ไว้ก่อนนะครับ ให้เราไปเปิด W3 School นะครับ แล้วก็ลอง search หาว่า update to database หรือว่า update php นะครับ update SQL to php อะไรก็ได้นะครับ เปิดไล่หาดูนะครับ ก็จะเจออยู่ใน W3 School ก็คือจะมีบอกอยู่นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อความว่องไวนะครับ อันนี้ผมก็จะก๊อปมาให้ดูนะฮะ ก็จะเป็นตัว update นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันของตัว SQL นะครับ พอเขียนขึ้นมา update นะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็คือชื่อ table ของเรานะครับ ก็คือ tb_admin นะครับ ส่วน set นะครับ ก็คือจะเป็นการเก็บค่าตามช่องนี้นะครับ ว่าเราจะเก็บตัวไหนเข้ามาในการ update บ้างนะครับ ซึ่งผมจะเก็บทุกตัวนะครับ ในตอนนี้ก็คือมี username ให้เราใส่ username แทน last name ส่วนในตัว string ข้างในนี้ครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นตัวแปรที่เราได้รับค่ามาก็คือ username ของเรานั่นเองนะครับ ตัวแปร username ให้เรานำมาใส่ตัวถ้าเราจะใส่ตัวที่ 2 ก็คือให้เราใส่ลูกน้ำคั่นนะครับ แล้วก็ต่อด้วย password นะครับ ที่เรามีใน database นะครับ ผมตั้งชื่อตรงอยู่นะฮะ พยายามให้ไป copy ก็ดีนะครับ ถ้าตั้งชื่อไม่ตรง password นะครับ ต่อไปก็ผมจะทำการ copy เพื่อความว่องไวหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น first name นะครับ แล้วก็เก็บตัวแปร first name last name ก็เก็บตัวแปร last name นะครับ ส่วนค่า where นะครับ ก็คือให้เรานำ id ที่เราทำการสร้างตัวแปรจาก get ค่า id ที่ได้รับค่าจากหน้า list admin มานะครับ หรือหน้าตารางของเราแล้วส่ง id มาในหน้านี้นะครับ ให้เรานำตัวแปรตัวนี้มาใส่นะครับ ก่อนจะใส่นะครับ ให้เราใส่ตัว string ที่เป็นขีดเดียวก่อนนะครับ แล้วก็เว้นวรรค ใส่ $sign id นะครับ แล้วก็จะได้ ตอนนี้เราได้การเขียนมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องมาทำการ query เหมือนเดิมนะครับ ให้เราใส่ dollar sign ให้สร้างค่าตัวแปรนะครับ dollar sign query โทษทีครับ อันนี้ผมจะให้ชื่อเป็น underscore edit แล้วกันนะครับ เท่ากับ mysqli นะครับ underscore query นะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ ข้างหน้าเป็น connect เหมือนเดิมนะครับ ข้างหน้าในวงเล็บนะครับ connection นะครับ ส่วนข้างหลังนะครับจะเป็น sql underscore edit นะครับ แล้วก็ปิด string ปิด semicolon นะครับ โทษทีครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการเช็คว่ามีข้อมูลเข้าหรือเปล่านะครับ หรือว่า update สำเร็จไหม ให้เราทำการเขียน if นะครับ แล้วก็ใส่ตัวแปรนะครับ dollar sign query edit มานะครับ เพื่อทำการเช็คนะครับ แล้วก็ if เปิดปิดนะครับ เว้นไว้ให้ก่อนนะครับ else นะครับ ครับ สักครู่นะครับ ตัวนี้ก็ให้เราลองทำการ echo ไปนะครับ ถ้าเบิ่งข้อมูลสำเร็จก็จะขึ้นว่า update ข้อมูลสำเร็จนะครับ โทษทีครับ update ข้อมูลสำเร็จนะครับ ปิด semicolon นะครับ ส่วนถ้าไม่สำเร็จเราก็จะเขียนว่า update ข้อมูลไม่สำเร็จนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเรามาลอง test กันเลยครับว่าสามารถ update หรือว่าแก้ไขข้อมูลได้หรือเปล่านะครับ ทำการ ย้อนกลับไปก่อนนะครับผมจะไปเลือกอันอื่นนะครับ ผมจะไปแก้ตัว role ที่ 1 หรือ admin username admin นะครับ หรือ username admin นะฮะตัวนี้นะครับ ผมจะใส่เป็น username 444 r 444แล้วกันนะครับ แล้วก็ password จะเปลี่ยนเป็น 123456 นะครับ ส่วน name ก็จะเป็น admin 444 นะครับ last name ก็ขอเป็น admin 444 ไปก่อนนะครับ เราลองทำการเซฟดูครับ ตอนนี้เราสามารถ update ข้อมูลได้สำเร็จแล้วนะครับ เราลองกลับไปดูที่ list table list admin นะครับ หรือว่าตารางของเรานั่นเองนะครับ list table admin นะครับ ตอนนี้ข้อมูล 444 ก็เข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถ update ได้ต่อนะครับ โดยการที่ว่าเราคลิกเมนูปึ้ง เข้ามา update เป็น 2442 นะครับปึ๊บ ตอนนี้ก็ถ้าแจ้งอย่างนี้คือ update ข้อมูลสำเร็จนะครับ ให้เรากลับไปดูที่หน้าเดิมนะครับ list admin นะครับ ซึ่งจริงๆไม่ต้องมี ID นะครับ จริงๆกดกลับก็คือย้อนกลับครับ list admin ก็จะเพิ่มเป็น 2 มานะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ update เบื้องต้นในตัว PHP นะครับ เชื่อมกับ XAMPP หรือว่า localhost ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะสอนเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มีคำติชมหรือแนะนำยังไงก็เขียนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ devgenproject นะครับ ฝาก Subscribe ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดวิว แล้วก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับช่องของผมก็จะมีวิธีการสอนมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าจะมีอะไรมาเพิ่มเติมให้อีกนะครับ ขอบคุณมากครับ